สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกับ Lansen C กันนะครับ ในคลิปนี้ส่งมาโดยตักกี้นะครับ ก็มากับรถ Lansen C พรีเมียม tier แปดของสวีเดนนะครับ ปืนคมๆนะครับ แต่ว่าต้องเล็งอยู่ใน map ช่องเขาผ่านนะครับ ตักกี้เกิดทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วก็ขึ้นมาดักตรงกลางครับในพุ่มเลยนะครับ ในเกมนี้นี่อยู่ในห้อง tier สิบนะครับ ตัวเองเป็น tier แปดนะครับ แปด เก้า สิบนะครับ มีจอนข้างละหนึ่งคัน มี แอล ที ด้วยข้างละข้างละคันนะครับ แอล ที ก็ของเราก็จะเป็น อี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ซึ่งอยู่ข้างหน้ามาจอด passive อยู่อารมณ์ไปแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นมันติคอร์นะฮะ เห็นคันแรกครับเป็นโปเกโต้สี่สิบหกครับ เล็งแล้วก็ซัดเข้าไปสามร้อยสิบสาม ยังอยู่ครับ ได้อีกนัดหนึ่งนะ อีกนัดหนึ่งครับ ได้มาอีกสามร้อยสามสิบเอ็ดนะ แม่ ปืนคมๆครับ ตอนนี้ตักกี้ต้องหลบเข้ามาซุกตรงนี้ฮะ เพราะว่า เดี๋ยวโดนบลายนะฮะ ไม่เห็นไม่ออกนะครับ เห็นเมื่อไหร่ค่อยออกไปยิง อี วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า เข้าไปเปิดให้นะ ก็ไม่ไม่ไม่เห็นใครนะ มีแค่ ที หนึ่งศูนย์สาม คันเดียวเท่าที่เห็น แต่ตรงตรงที่โปเกโต้อยู่เนี่ยยังอยู่นะ น่าจะยังมีอยู่นะครับ ตักกี้ก็ ไม่ค่อยอยากจะออกนะ อ่ะเห็นครับ พี สี่สิบสอง ครับ มีเดียมแทงของอเมริกาแต่ว่าแม่กำลังเล็งอยู่ ยิงไม่ทัน ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ขึ้นมาใหม่ครับ ขึ้นมาไหม น่าจะขึ้นมาแค่นั้นหรือเปล่า เห็นแล้วครับ ด้านข้างป้อมครับแหมโอ้ย จีซอพันแปดนะเขาเล็งปืนไปทางนี้อยู่นะดีว่ายิงแล้วเนี่ยดึงรถกลับมาทันนะโดนแค่แทร็กเหลืองๆเท่านั้นนะครับ เกือบไปเกือบไปนะ เมื่อกี้ซัด ที สี่สอง ไปสามร้อยหนึ่งนะครับ อ่ะมีคนเริ่มบลายเข้ามาแล้วนะครับ สองนัด เริ่มบลายเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะฮะ นิ่งๆนิ่งๆไว้ก่อน ฝั่งนู้นนี่โถมเข้ามาอย่างหนักหน่วงนะครับทางฝั่งเหนือนี่ก็โดนโถมเข้ามาเยอะแล้วนะฮะ ศูนย์สองแล้วสกอร์ตอนนี้ ตักกี้เริ่มขยับครับ ขยับไปที่ฐานแน่นอนครับแบบนี้ มาช่วยเดฟครับทางฝั่งเหนือครับมาแล้วครับ เริ่มใกล้จะแตกแล้วนะครับศูนย์สี่แล้วนะฝั่งเหนือ นำทัพมาโดยเจ็ดศูนย์ห้าครับ Object เจ็ดศูนย์ห้า มาตั้งปืนรอตรงนี้ครับมีเนินให้เล่นนิดนึงนะแล้วก็ reload ใหม่ครับเป็นลูก เอ พี ซี อาร์ เป็นลูกทองครับลูกทองนี้เอามาสี่สิบห้านัดนะ เอามาเยอะหน่อย แล้วก็รอครับ รอให้เข้ามา เพื่อนต้องถอยนะไม่ถอยนี่แย่เลยนะฮะ ดูเพื่อนก็ไม่ค่อยอยากจะถอยกันสักเท่าไหร่นะ มาละคันแรกแบทแชทยี่สิบห้า เอ พี ครับโดนเข้าไปสามร้อยยี่สิบสองครับ อีกนัดหนึ่งไฟไม่ติดด้วยนะครับ ไม่ไม่ทันครับนัดนี้ไม่ทันครับ ไปแล้วครับเพื่อนสองสองคันนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ที เอ็ม ก็เริ่มถอยครับ Object เจ็ดศูนย์ห้า ดับเบิลยู แซด หนึ่งหนึ่งสี่ แล้วก็ ดับเบิลยู ที Up Panzer โฟร์ นะครับก็เลือกเลือกคันบางสุดนะเลือกคันบางสุดอยู่แล้วยิงง่ายหน่อย บางสุดแต่แรงสุดนะ ดับเบิลยู แซด หนึ่งหนึ่งสี่ ครับ ตักกี้นี่หาจังหวะยิงนะ โอ้โหหนักๆไปครับ ตักกี้เอาใครเอ่ยเอา ดับเบิลยู แซด ครับ หันข้างให้แบบนี้ เจาะเข้าไปเน้นๆครับสามร้อยกับหนึ่ง แล้วเพื่อนเก็บ Object เจ็ดศูนย์ห้าไป ดับเบิลยู แซด เห็นหัวอยู่นิดๆซัดแม่เด้งครับ ข้างหลังเข้าครับ G ซอ พันแปด เข้าครับ โอ้กำลังเครื่องยนต์ดีมากครับปีนขึ้นมาขนาดนี้ได้ หัวแท็ก ได้หัวแท็กกับ G ซอครับแต่ว่าเขาเก็บ ที เจ็ดสิบเจ็ด ของเราไปนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเขา reload นะ ออกมาหนึ่งนัดครับโอ้ไฟไหม้ด้วยนะฮะ ซัดเข้าไปสามร้อยหกสิบไฟไหม้ไปอีกหนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะ ยัง reload อยู่ไหม G ซอ แต่ว่ามี Defender เข้ามาด้วยนะจาก last spot นะครับ แปดต่อสิบครับตักกี้ต้องถอยครับ อ่ะทางฝั่งเหนือเคลียร์ครับเก้าต่อสิบครับ ตักกี้ขึ้นไปเล่นบนเนินครับขึ้นไป def ด้านบนนะฮะ แล้ว Defender เดินเข้ามาแล้วฮะ จิกหัวลงมายิงได้แบบนี้ครับลงเข้าไปที่ท้ายเต็มๆครับอยู่จอลงครับโดนมาแค่สองยังโอเคอยู่ครับ ตรงนี้ครับ G ซอพันแปดครับ ล็อกเป้าแม่เด้งเด้งได้ยังไง น่าเสียดายนะนัดที่น่าเสียดาย แต่ก็ยังได้อยู่ครับ ที สามสิบครับทีสามสิบซัดเข้าไปสามร้อยห้าสิบสาม สิบเอ็ดต่อสิบสองครับ ตะกี้นี่หาเหลี่ยมยิงนะ อ่าเจอหมดแล้วครับตรงนี้สามคันอยู่ตรงนี้หมดครับ ที สี่สิบสอง ก็อยู่ตรงนี้ครับ เอา ที สี่สิบสอง ก่อนเลยฮะ หนึ่งคิวไปครับ เก็บไปครับเรียบร้อยเหลือตรงนี้อีกสองคันเอาจอนครับจอนสเปซไม่โดนนะ สตีฟฟัง หนึ่งศูนย์สาม บี ครับ ยิงท้ายไปสามร้อยยี่สิบเอ็ดครับหลอยครับ งานนี้มีหลอย หลอยนิ่มๆนะครับ ทีสามสิบนี่อีกนัดเดียวนี่น่าจะเรียบร้อยนะ แต่ก็ ไม่ได้ผลีผลามครับเพราะเพราะว่าตอนนี้ตักกี้เหลืออยู่ กับหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ที เอ็ม เท่านั้นนะครับสองคันเท่านั้นตักกี้ลงครับ ลงแล้วก็เอา ทีสามสิบก่อน เน้นๆเข้าไปครับเรียบร้อยครับ โอ้โหโดนจอนเข้ามาเต็มๆครับสี่ร้อยห้านะครับ แล้วก็โหลดเสร็จแล้วก็พยายามจะเอาแท็กเอาแท็กเอาได้แท็กด้วยแล้วก็ได้ damage ด้วยสามร้อยยี่สิบเก้าครับ ย้ำแท็กเข้าไปที่เดิม แหมไม่ได้ tag ครับ ไม่เป็นไรครับวนครับโอ้โหด้วยความคล่องตัวเขายิงพลาดแล้วด้วย หันมาเรียบร้อยไม่เรียบร้อยนะเหลือไว้นิดหนึ่งครับ อ่ะอย่างนี้เรียบร้อยแน่นอนครับเพื่อนเก็บไปครับ โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง เดฟจนได้เรื่องนะครับเดฟจนได้เรื่อง เหลือคันสุดท้ายครับจอห์นครับ จี ดับเบิลยู อี หนึ่งร้อยนะครับ กันกลางเลยฮะ จี ดับเบิลยู อี หนึ่งร้อยนี่ ไม่เร็วอยู่แล้วครับ ไม่น่าจะมีปัญหาตัวเองเลือดเหลือเลือดอยู่แปดร้อยกว่าด้วยนะก็ สบายๆครับ ถ้าไม่โดนยิงไฟไหม้ตายซะก่อนนะ <laughs> เดฟจนได้เรื่องนะฮะเดฟจนได้เรื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ที เอ็ม นี่วิ่งตามไม่ทันด้วยนะคล่องตัวมากคันนี้ มา ถึงฐานแล้วครับ อยู่ไหนเอ่ย ตักกี้ปีนขึ้นข้างบนเลยฮะ ขึ้นมาหาข้างบนครับ ไม่มีนะครับไม่มี อยู่นี่นะฮะทางซ้ายนี่เอง ล็อกเป้า ซัดเข้าไปหนึ่งนัดสองร้อยเก้าสิบหกแล้วเขายิงแล้วด้วยนะครับ อ่าเหมือนเหมือนจะลงเอาไม่ลงครับไม่ลงครับเรียบร้อยครับ สามคิวครับโอ้โห เดฟจนได้เรื่องจริงๆนะฮะเดี๋ยวไปดูคะแนนกันครับ ในเกมนี้ก็เอ็มแตกไปนะสำหรับตักกี้นะก็ได้เหรียญ Confederate หรือว่าสัมพันธมิตรนะครับได้ High Caliber มาด้วยปืนลำกล้องใหญ่ได้เงินมา หนึ่งแสนห้าหมื่น ค่าประสบการณ์ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ยิงไปหลายคันมากนะครับ ยิงไปทั้งหมด ห้าพันหกร้อยเก้าสิบหก damage นะครับสาม kill ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ตรงนี้ก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับยิงไป ยี่สิบเอ็ด นัดเข้าเป้า ยี่สิบ นัด ยี่สิบ นัดนะครับแล้วก็ เจาะเกราะ สิบแปด นัดนะครับ damage รวม ห้าพันหกร้อย นะครับมี assist อีก แปดร้อยสิบหก นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป สามพันสามร้อย ค่ากระสุน เจ็ดหมื่นสามพัน นะเพราะว่าใช้ลูกทองไปเยอะนะแล้วก็ยุทธปัจจัยอีก สองหมื่นสามพัน แต่ก็ยังเหลือเงินมาใช้เพราะว่ายิงไปเยอะนะครับเหลือเงินมาใช้ ห้าหมื่นหกพัน เลยทีเดียวนะครับก็ ก็เป็นเกมที่ เดฟจนได้เรื่องจริงๆนะครับและในเกมนี้นี่อยู่ในห้อง tier สิบด้วยนะครับก็มันๆไปนะครับยิงกันเพลินเลยนะขอบคุณตักกี้ด้วยสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky ที วี ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ